สบายดีมูเพื่อนเนาะสร้างเพลย์ลิสต์ใน Android หรือว่า iPhone เนาะสร้างคือกันเลยเพลย์ลิสต์ก็คือเอาเพิ่มวิดีโอของเขาหนอกเข้าไปเป็นนี่นะเห็นบอสอนนำใส่คอมพิวเตอร์คอนเทนต์สอนนำใส่โทรศัพท์สอนตัดคลิปสอนนำใส่ Ti k ก o k อกสอนนำใส่ Facebook ต่างๆหาเห็นบ่ก็จะเรียนเป็นแถวเลยเห็นบ่นวิดีโอที่เกี่ยวกับสอนการน,นำใส่โทรศัพท์ก็จะยูนหมดเลยเหนัน,นะเนาะถ้าสามารถไปสร้างเบ่งได้คือให้มูเพื่อนเขาเบิ่งง่ายเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งนำกันเลยทุกคน เอาการเลือกเอาวิดีโอที่เราอยากเหตุเป็น playlist เนาะคือตัวนี้คุณยังปร่ทันเหตุนี่คลิกใส่วิดีโอแล้วให,ให้ให้ทุกคนไปนี้3้ำจำนี่คลิกไปซ้ำจำแลวกานี้เพิ่มไปใน playlist คือให้คนอื่นเขาเบิ่งง่ายเนาะนี่เห็นบอกใคยก็สามารถเพิ่มใส่ว่าซอนใส่คอมพิวเตอร์บอกคือเอาไปไว้ใน playlist ของแต่ละอันะนะะแต่ว่าเอาเชมาสร้างไหมเราก็คลิกใส่ตัวไม้บวกทั้งด้านทิงนี่เลยเนาะปุ๊บ หลังจากนั้นเอาก็พิมพ์ซื่อเรื่องเอาก็ว่าเมี่ยงตลกก็ว่าไปโอเคกระทัดไปเนาะปุ๊บนะมันก็จะเป็นตลกสมมติมือนามาสิออกปุ๊บเนี่ยตลกคลิกเสร็จตลกปุ๊บเพิ่มวิดีโอเอาก็เพิ่มเอาวิดีโอตัวนี้เนาะสำเร็จสิ้น เนี่เพิ่มวิดีโอเข้าไปแล้วเมื่อน้ามามีวิดีโออื่นเขาก็คลิกเสื้อซ้ำจำนี่เนาะคือเขาคลิกเสื้อไปวิดีโอแล้วก็คลิกเสื้อซ้ำจำนี่แล้วก็แก้ไขเพลย์ลิสต์เห็นบ่แล้วก็นี่เพิ่มวิดีโอใดหรือว่าเขาสัลบวิดีโอตัวนี้ออกจากลิสต์ตัวนี้เนะาะเ้าเพิ่มวิดีโอใหม่เข้าไปก็ได้เลือกเอาวิดีโอตัวใดที่มันเกี่ยวกันเนาะตัวนี้บ่เอาสามารถเลือกใดเนาะนี่เลือกใด นี่ก็คำหักโอเคเลือกได้ตัวใดที่มันเป็นยสีสีแปลว่าเขาเพิ่มเขาในเพลย์ลิสต์อื่นแล้วก็คือโฟลเดอร์อื่น,นอะไรเนาะอ่าเขาก็เพิ่มวิดีโอเข้าไปปุ๊บอ่ามี3ามสี่วิดีโอหลังจากนั้นเขาเขาสามารถหยับตัวใดขึ้นไปก่อนก็ได้เนาะเห็นบ่ตัว3ขีดนี่สามารถดึงว่าตัวใดวิดีโอที่เขาอัดก่อนเขาก็เอาขึ้นไปไว้ที่1ก็ได้อ่าหนึ่งสองสามตัวใดอยากจัดอันดับ3ก็จัดไปเลยเนาะ อยากลบวิดีโอก็คลิกใส่ลบวิดีโอมันจะให้เฮาเลือกเห็นบ่เลือกลบวิดีโอออกจากเพลย์ลิสต์นี่นะแต่บ่แม่นลบออกจากอัน TikTok เฮาได้ลบออกจากอันโฟลเดอร์ตัวนี้ซื่อๆเนาะหลังจากนั้นเฮาก็สําเร็จเลยอ่าแล้วก็ได้เนาะหมู่เพื่อนากเบิ่งมือนาเขาก็ติ๊กสตลกมันก็จะมีวิดีโอหลายๆอันขึ้นมาเนาะบ่มือนามาสมมุติเขาอยากเบิ่งเนาะเกี่ยวกับตลกปึ๊บนี่เรียนสลายอยู่นี่แลเนาะแล้วก็อยากเบิ่งหรือว่าอยากเบิ่งอ่าการนําใโทรศัพท์ปึ๊บ นี่เรียนสายลายแล้วเนาะเบิ่งง่ายแล้วก็ซื้อเรื่องก็ง่ายมันบ่เขียนตอนที่1ตอนที่2นอ,อกกะขอฝากนําทุกคนเนาะก็คือซอง YouTube เนาะก็คือเฮาจะอัพวิดีโอการสอนทั้งหลายลงนี้เลยเนาะเฮาก็ไปค้นหาพรใส่9675หรือว่าพรใส่ Channel มันจะบ่ขึ้นเด้ก็ก็ออพรใส่9675ท่านทุกคนสอบ,บ่เห็นเนาะกะตัวหน,น้าโปรไฟล์ข TikTok คลิกเข้าไปปึ๊บแล้วก็เข้าไปอันนี้เนาะ Subscribe นี มันจะเป็นแบบอย่าครคือคอมพิวเตอร์นะครับกับเต็กยกเลิกตัวนี้แล้วก็ไปที่3จำแล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์ปุ๊บอ่ามันก็จะเด้งเข้าไปใน YouTube เนาะสามารถเบิ่งวิดีโอทั้งหลายทีเบาสอนได้เนาะก็ฝากน้ำแนทุกคนเนาะขอขอบใจบ๊ายบาย